สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ก็พามาให้อาหารตูลูก่อนครับ ก่อนที่สิให้ทองพูนกับทองทานเนาะครับเนาะ เช้าๆ แบบนี้ น้องก็สิลงมากินอาหารก่อนครับ แล้วก็สิขึ้นไปหลีโดเนาะครับเนาะ เพราะว่าโดหยอกแฮงครับ โดหยอกน้องแฮง น้องบ่อยากเล่นนำ บ่กัดดอกครับ แต่ว่าหยอก หยอกเป็นกำลังของเขาเจ้าเองนะครับ เขาเจ้าตัวใหญ่เนาะ หยอกตัวใหญ่หยอกตัวน้อยก็คือว่าล่ะครับ หยอกค่อยๆ มันก็หนักครับ ตูลูก็เลยบ่อยากเล่นนำ ครับ ทองพูนกับทองทานเอาไว้ทีหลังครับ เดี๋ยวสิเก็บเมี้ยน ปัดกวาดแล้วก็สิให้อาหารเพิ่นเนาะครับ บรรยากาศเช้าๆ แบบนี้ อากาศดีครับ เนี่ย โดก็นอนเฝ้าอยู่นี่แหละครับ เพิ่นอยากมาเล่นกับน้อง แต่เพิ่นเล่นหนัก บ่าวโทนก็เลยบ่ให้เล่นนำ ให้ตูลูกินก่อน เนี่ย ตูลูกินแล้วเพิ่นก็สิมาลอยกินในบาดนี้ ถ้ากินบ่หมด กินหมดเอาโลด หัวอาหารกบ หัวอาหารปลาก็กิน หัวอาหารแมวก็กิน องครักษ์พิทักษ์น้องๆ กินบ่เลือกอีหลี โดนี่ โดหมูหัน นอนท่าหมูหัน น้องอุ๋งอิ๋งตั้งฉายาให้ นอนท่าหมูหันว่าซั่น <laughs> คิดได้จั่งใด ครับ สำหรับมื้อนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะบ่มีการแสดงเนาะครับเนาะ วันที่ 27 มื้อคืนกะแสดงอยู่ที่บ้านหนองคกครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษเนาะครับเนาะ หลังจากแสดงคอนเสิร์ตเสร็จ ทีมงานรถตู้กะได้เดินทางเข้ากรุงเทพฯ เลยครับ ประมาณเที่ยงคืนก็เดินทางไปกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ เพื่อที่สิไปเข้าอัดรายการโทรทัศน์ครับ ผมก็บ่แน่ใจว่ารายการหยังเนาะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ในการอัดรายการของมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็สำหรับมื้ออื่นครับ วันที่ 28 เมษายนครับ เวลา 9 นาฬิกาเนาะครับเนาะ รอติดตามผลงาน รอชม รอเชียร์ ผลงานเพลงคู่พ่อลูกครับ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ครับ ประพันธ์โดยอาจารย์นิก สเลอปีเนาะครับเนาะ ดนตรีอาจารย์โดยจินนี่ ภูไท และก็ควบคุมการอัดเสียงโดยอาจารย์ยุ้ย มณศักดิ์ครับ อัดที่ห้องอัดเสียงของอาจารย์ยุ้ยเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ เพลง หนึ่งข้าวให้พ่อแน่ซึ่งเป็นเพลงจังหวะโจโจมันๆครับ เป็นเพลงวัยรุ่นหาวสะเดิดครับ กะ น่าจะเป็นเพลงที่ติดหู ฟังม่วน ติดชาร์ตแน่นอนครับ เพลงนี้บ่าวโทนการันตีได้เลยครับ ครับ กินบ่หลายครับยามมื้อเช้าเพิ่นสิกินบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวสิให้ นี่ครับ อาหารที่บ่าวโทนซื้อมาไว้เนาะเมื่อวาน ตัว ที่ให้เครื่องหนึ่ง ว่าสิเอาไปแช่ตู้เย็นกับตู้เย็นเต็มครับ หลายโพดของ นี่ครับ เดี๋ยวให้เช้านี้เลยอีกเครื่องหนึ่ง ครับ ปลาทูน่าหน้าปลาข้าวสารในน้ำเกรวี่ วิตามินอีโอเมก้า3 ฟอสไบโอติก ครับ ให้น้องกินเลยครับ เหมือน มีมดมันจะขึ้นมาทางนี้ครับสงสัย ถ้าเป็นภาษา โบราณเพิ่นก็สิว่ามดมันหนีฝนนะครับ เนี่ย มา เฮ็ดขวยอยู่เทิงใต้แคร่ครับ มดหนีฝนผู้เฒ่าเพิ่นก็สิว่ามดหนีฝนเนาะครับเนาะ เนี่ย ขึ้นที่สูงแบบนี้ครับเนี่ยขึ้นมาอยู่ผีเลยครับ ลักษณะแบบนี้คือเพิ่นก็สิทำนายทายทักกันไว้ว่าฝนใหญ่อาจสิตกประมาณนั้นครับ ก็รอเบิ่งครับว่าการย้ายถิ่นฐานของมด สิแม่นยำขนาดใดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ เมฆค่อนข้างสิหลายครับ เมฆหนาครับมื้อนี้ ก็บ่แน่ครับเช้าๆมีเมฆหลายแบบนี้ค่ำมาอาจสิมีฟ้ามีฝนก็ได้เนาะครับ ให้น้องตูรู้กินครับให้เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็สิขึ้น ไปกบดานอยู่เทิงกองเฟืองพู้นล่ะครับ ก็ที่เหลือเดี๋ยวโรนัลโดมาจัดการต่อครับ เบิ่งครับ โดกำลังว่าสิเก็บเมี้ยนคอกทองพูน หันมาเห็นโดนั่งเฝ้า โดนั่งเฝ้าตูหลูกิน <laughs> เป็นตาเบิ่งขนาด โดบ่กล้าหยอกน้องบ่กล้าเฮ็ดน้องดอกครับ ย้านถูกแสให้น้องอิ่มแล้ว โดก็สิกินต่อนะครับ เนี่ย น้องอิ่มแล้วเพิ่นก็สิมากิน เอ้า ขวมซ้ำ ขวมแล้วโดเอ้ย กินได้บ่ล่ะ เอ้ย บักโดขวมแล้ว นั่นละ กินแบบขวมนั่นละ ไผบอกให้เฮ็ดขวม ครับ ทองพูน ทองทาน สำหรับ FC ที่ทักท้วงมาว่า แม่หน่อยได้บอกกับหลายๆ ช่องว่าชื่อทับทิมเนาะครับเนาะ ก็ชื่อทับทิมก็ได้ครับ เป็นชื่อที่ดีครับ เป็นความหมายดีคือกัน แต่ที่บ่าวโทนเอิ้นเพิ่นทองทานก็คือว่า อยากให้ชื่อมันคล้องกับน้องทองพูนเนาะครับเนาะ ให้มันคล้องกัน แล้วก็ความหมายให้มันไหลหากันนะครับ ทองทาน ที่แปลว่า ทองที่ไหลมาดั่งสายธาร ทองพูนก็คือ ทองที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ครับ ก็คือทองที่ไหลมาดั่งสายธารแล้ว ให้มันมาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ให้มันคล้องกันจั่งซี้ครับ แต่ว่าสำหรับ FC ท่านใดสิเอิ้นตามแม่หน่อย หรือว่าเป็นเจ้าของเก่าที่เพิ่นตั้งไว้เนาะครับเนาะ เจ้าของเก่าที่ก่อนสิเอามาให้เพิ่นตั้งชื่อว่าน้องทับทิมครับ ก็ชื่อความหมายก็ดีคือกันครับ ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าบ่าวโทนสิเอิ้นเพิ่นแบบนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้นำโชคนำทองนำเงินนำทองให้ไหลกองเทมา ให้มาเพิ่มพูนอยู่นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวเมี้ยนคอกให้น้องทองพูนน้องทองทานแล้ว เดี๋ยวสิมีคลิปนั่งเล่นกับน้องทองพูนให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกหนึ่งคลิปเนาะครับเนาะ เช้านี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ